ถ้าถามผมว่าเข้ามาบ้าน AF แล้วผมรู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่ามีคนมองผมอยู่ตลอดเวลา แต่ผมก็มีพี่ถังนะครับ พี่ถังอ่ะ อย่างน้อยก็มีทักทายผมบ้าง ไม่เล่นกับผมเยอะฮะ แต่ก็ คุยกันได้บ้างฮะ แต่ว่าผมก็รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดีฮะ มันไม่เหมือนห้องที่ผมเคยอยู่ เมื่อไหร่มีจะพาผมกลับห้องก็ไม่รู้ฮะ ดูสิฮะ มีคนแอบมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมต้องเจียมเจียมตลอดเวลาเลยฮะ เฮ้ย มันไม่ใช่ที่ของผมจริงๆฮะ แต่มีอ่ะอยากให้เราอยู่ด้วยกันฮะ ผมก็มีพี่ถังนี่แหละฮะ ที่จะพอเข้าใจผมบ้าง พี่โป๊เหรอฮะ โอ้โห เป็นนางพญาเลยฮะ